เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Roblox สำหรับสงคราม Roblox ในวันนี้ เราอยู่กับ Blackhawk Rescue Mission 5 ครับผม เราจะมากู้ภัยกันต่อครับ แต่วันนี้ก่อนจะไปออกปฏิบัติภารกิจเนี่ย ผมขอช้อปปิ้งก่อนละกัน เพราะว่าเรามีเงิน 1215 แล้วกับอีก 1 ดาวนะครับ ไปฟาร์มมาก็โอเคมาดูครับว่าเราจะใส่อะไรไปบ้าง จะซื้ออะไรบ้างนะครับสำหรับตัวผมก็เริ่มจากการซื้อปืนก่อนละกัน ดูซิว่ามีปืนอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย sniper โอ้โห เราเก็บอีก 7,000 ก็ได้เจ้ากระบอกนี้เลยครับ อานุภาพยิงหัวเข้า 300 damage แน่ยิงตัวเข้า 200 เอาง่ายๆ นัดถึง 2 นัดก็ตายได้เลยครับ อย่างแรง แล้วก็ M24 คือปืนสาย sniper นะครับประมาณนี้ submachine gun นะครับ จะเริ่มด้วยเป็น MP5 damage ก็ใช้ได้อยู่นะครับ DPS นี่ 490 recoil แรงดีดก็ 16 เอง เจ้าปืนพวก submachine gun นี่ส่วนใหญ่เน้นทำ rate fire เนี่ย ยิงอย่างเร็วอย่างรัวนะครับผมแต่ก็ damage ไม่ค่อยพุ่งพล่านนักนะครับ เนื่องจากปืนมีเยอะนะครับ แต่ผมคิดมาแล้วว่าผมจะเอาอะไร ผมจะซื้อ ARC A3 ราคา 3,500 แล้วก็มาแต่งเพิ่มครับ จัดไปซื้อเลยแล้วกัน หลังจากการซื้อมาแล้วเราก็มาเริ่มใส่ตัวกล้องเล็งครับ ว่าเราจะใส่อะไรเล็งดีเป็น Cobra ไหมหรือว่า Ecotech นะครับ จัดอะไรดีวะเนี่ยอ๋อนี่ scope คูณ4นี่ว่าเนี่ยใช่ไหมโอเคครับ ACOG ก็ซื้อไว้ดีกว่า 1,550 เอง Red Dot ด้วยไหมล่ะ Red Dot ก็โอเคนะทำให้เราเล็งง่ายครับ เป้าจุดแล้วก็พื้นที่ในการเล็งเนี่ยค่อนข้างจะเคลียร์สายตาด้วย เราก็ซื้อไว้แล้วกันนี่แหละลำดับต่อไปติด handguard ดีกว่าครับ อันไหนดี 2,000 โอ้โห อันนี้อย่างเท่ สมราคาจริงแบบธรรมดา 300 <laughs> ดูก้างมาก มันติดมาครึ่งเดียวเอง <laughs> ไม่ได้มีความเท่เลยฮะ ดูไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ มันแต่งไปก็ไม่ได้เพิ่มความคล่องตัวหรือว่าระยะอะไรเลยนะครับ มันแค่แต่งเท่เฉยงั้นผมขอข้ามไปก่อนละกัน ใช้แบบ basic ไปก่อน เอาไปแต่งส่วนอื่นดีกว่านะปากกระบอกปืนล่ะนี่ปากกระบอกปืนครับ มันจะช่วยเราในนู่นนี่นั่น ถ้าใส่กระบอกปืนยาวเข้าไปนะครับ จะเพิ่มระยะด้วย งั้นผมขอเพิ่มระยะดีกว่า เผื่อลอยศัตรูไกลๆนะครับ 600 จัดไป มาแล้วหนึ่ง แล้วก็ trigger ยิงแบบ semi กับ auto semi ใช้ auto ดีกว่าครับ ยิงรัวดี mag เป็นไงบ้าง mag 50 นัดเนี่ยใช้ 500 เราซื้อเลย แต่จะลดความคล่องตัวหน่อยไม่เป็นไรมั้ง เราเน้นยิงเยอะไว้ก่อนนะครับ ได้เปรียบด้วย สุดท้ายครับสี สีเราไม่มีอะไรซื้อได้เลยครับดาวก็ไม่ถึงใช้แบบธรรมดาก่อนละกันอ่ะการแต่งอักก็จะเป็นประมาณนี้ครับต่อไปจะเป็นการแต่งตัวละครของเรานะครับเริ่มจากยูนิฟอร์มก่อนละกันนี่เลยจะมี ยูนิฟอร์มของชาตินิวซีแลนด์ฟิลิปปินส์โปแลนด์เม็กซิโกเยอรมันสเปน USA อิสราเอลออสเตรเลียยูนิเวอร์แซลแคนาดาฝรั่งเศสอังกฤษรัสเซีย Japan สิงคโปร์โอ้เยอะจัดๆเลยครับเนี่ยไหนลองกดเข้าที่อเมริกาแล้วกันอ๋อภายในก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะครับอเมริกาสีดูเอ้ยเนี่ยชุดนี้มัน Delta Force เลยเนี่ยว่ะอย่างเท่ น่าสนครับแล้วก็ Marine จุดนี้แล้วถ้าเป็นฝรั่งเศสล่ะครับจะเป็นยังไงฝรั่งเศสอ๋อมี GIGN ครับนี่แล้วก็ชุด300จุดนี้โอเคก็จะไม่เลือกมากแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเอาเป็นชุดอเมริกาผมมองไว้เป็นชุดนี่แหละนี่เลยดูเป็นทหารดีครับราคาก็จัดไปแล้วอันดับต่อไปครับเราจะอะไรต่อดีใส่เกราะกันหน่อย ใส่เกราะครับว่าเราจะเอาเกราะไหนไปใส่กันดูจากท่าทางแล้วเนี่ยมีอะไรให้เราปรับแต่งอีกเยอะเลยครับผมว่ามันคงจะใช้เวลานานเกินไปเราดีดนิ้วดีกว่าครับจะได้วาร์ปเลย โอเคครับก็แต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมครับใช้เวลาอยู่พักใหญ่ๆเลยครับ15นาทีเนี่ยลองจับเวลาแล้วโคตรนานเลยมันให้เราแต่งเยอะมากอ่ะมีหลายส่วนให้เราแบบได้ยัดใส่กันเต็มเลยครับกระสุนอย่างนี้ตัวเก็บกระเป๋าแบบ <laughs> อื้อเลยแต่ก็โดยรวมเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมเป็นทหารดีนะครับก็เดี๋ยวเราพร้อมเลยครับไปทำสงครามดีกว่าไปกู้ภัยกันจัดไปครับผมโอเคครับสำหรับภารกิจในวันนี้เราจะไปทางเทือกเขาทิศตะวันตกกันซึ่งจุดนั้นข้าศึกครอบงำเทือกเขาอยู่เราจะต้องไปกู้ภัยแล้วก็ปลดแอกเทือกเขาแห่งนั้นรายละเอียดภารกิจมีอยู่ว่ามีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งกำลังค้นคว้าตัวแร่อะดามันเทียมอยู่ว่ามีสารประกอบอะไรอยู่บ้างแต่ถูกกลุ่มก่อการร้ายเข้าโจมตีและพวกมันยึดครองพื้นที่เอาไว้แผนการของพวกมันก็คือการปล่อยขายแร่นี้ให้กับตลาดมืดซึ่งเราจะยอมให้ทำไม่ได้เราจึงต้องไปหยุดมันวัตถุประสงค์ของภารกิจก็คือ 1. ช่วยเหลือนักวิจัยที่ถูกจับเป็นเชลย 2. นำแร่ไดมอนเทียมที่ถูกเก็บไว้ในกระเป๋ากลับมายังฐานทัพให้ได้มากที่สุดและก็จะจบภารกิจ Mission Complete ขอให้ทุกคนโชคดีและบุกตะลุยไป เอาละตอนนี้ทุกคนคงจะเข้าใจในภารกิจแล้วลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วก็จะขึ้นรถออกไปยังพื้นที่ภารกิจเลยจัดไปทหาร let's go ทำความเคารพด้วยนี่ตะเบะไปขึ้นที่ตามเข้ามา ตามมาตามหัวหน้าหมู่มาก็ต้องบอกเลยครับว่าสำหรับภารกิจนี้แล้วเนี่ยของรางวัลตอบแทนของภารกิจค่อนข้างจะดีนะครับไม่ว่าจะเป็น EXP ที่ทำให้ดาวเราขึ้นหรือว่าจะเป็นเงินนะครับที่ทำให้เราเนี่ยรวยได้ภารกิจนี้เหมาะสมกับการฟาร์มมากๆนะครับแนะนำฮะหาเพื่อนไปครับจะได้เสร็จไวๆครับผมโอเคไปเอาของการทหารตามข้าพเจ้ามาเร็วเข้าก็เราจะเตรียมตัวให้พร้อมเก็บยาเก็บระเบิดไฟชงไฟฉายเอาไปให้พร้อมนะเผื่อเรายาวถึงกลางคืน เริ่มจากการหยิบยาก่อนเลย ผ้าพันแผล10นะครับ แล้วก็ระเบิดไฟฉายระเบิดควันระเบิด flare ก็เอามาให้พร้อม เมื่อทุกคนหยิบของพร้อมแล้วก็ตามมา เราจะไปขึ้นรถ ตอนนี้เนื่องจากว่าผมมีแค่1ดาวเนี่ยเราก็เสกได้เต็มที่ก็จะเป็น truck กับ Humvee นะครับผมเดี๋ยวเราเสก truck ก่อนแล้วกัน ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับเผื่อบางคนไม่เคยเห็น นี่คือ truck ของเรานะครับมันเป็นรถบรรทุกเหมาะกับ player หลายๆคนไปทำภารกิจในจุดเดียวกันแต่เรามาแค่3คนครับดังนั้นเนี่ยก็เรียกแค่ Humvee 1ดาวพอแล้ว รอขึ้น2ดาวก่อนค่อยเรียก Humvee ติดเกาะเสริมเกาะเสริมปืนนะครับ นี่เลย ไปทุกคนขึ้นรถเลย เราใช้เส้นทางที่มุ่งหน้าขึ้นเหนือไปยังโลโนกาดนะครับแต่พอถึงแยกโลโนกาดเนี่ยเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ตรงยาวไปเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปจอดยังเขตพื้นที่ใกล้เคียงกับภารกิจนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ลงเดินเท้าไปนะครับผมระหว่างนี้ก็เชิญชมวิวของเกมนี้ไปแล้วกันนะครับกับ Blackhawk Rescue Mission 5 ฮะบรรยากาศนี่สวยมากครับบอกเลย โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงเขตพื้นที่ภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับเราอยู่ใกล้ๆกับภารกิจซึ่งจุดภารกิจเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือบนเรานี่เองมันจะเป็นเหมือนหุบเขาอะไรสักอย่างครับซึ่งบนยอดเขาเนี่ยจะมีประภาคารแล้วก็หอคอยอยู่ จุดนั้นเลยครับเราจะต้องไปกำจัดพวกข้าศึก โอเคทุกคนพร้อมไหมเนี่ย
พร้อมครับ
จัดไปงานนี้ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะเพราะว่าข้าศึกเนี่ยเกาะเต็มของเต็มอยู่เหมือนกันถ้าไม่ระวังตัวเราอาจจะแตกตายได้ยกสควอตเลย ปกป้องกันและกันด้วยโอเคนะ
โอเค
สำหรับภารกิจนี้เนี่ยถ้ามีเครื่องบินนะครับหรือว่าฮอเนี่ยมันจะสะดวกกว่าในการเคลื่อนที่มาแต่เนื่องจากว่าผมดาวแรงไม่ถึงนะครับก็เลยต้องใช้เจ้าฮัมวี่คันนี้วิบากมานั่นเอง เราจะใช้ฮัมวี่เคลื่อนที่ไปแบบว่าแทรกซึมไปใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ลงเดินเท้าเลย เข้าไปถ้าใครพบเจอศัตรูก็แจ้งเลยนะโอเคปะ
ทราบครับ
เอาละ
Yes sir.
ประมาณนี้แล้วกันเราจอดนี่แหละเพื่อความปลอดภัยอุ้ย Open Fire Open Fire ข้าศึกยิงมาแล้วหาที่กำบังหาที่กำบัง
เอ้ย มันยิงผมแล้ว
ใครเจอยิงก่อนเลย ทางซ้ายทางซ้ายตรงหอคอยตัวหนึ่ง อย่าเดินแตกแถวมากเดี๋ยวตกเขานะ หอคอยมันโดดลงมาเลยว่ะพระเจ้าช่วย เพื่อความปลอดภัยของเราพี่จะปาสโมกนะ
มาเลย
ฮึบ ตามมาพลทหารมาเจ้าแว็ก
ไป
เดี๋ยวไบรอันไปไหนรอก่อนรอเพื่อนด้วยนี่โซโล่ปะเนี่ยคีโตะอะ คีโตะเราอะ <laughs> เราต้องทำงานเป็นทีมดิวะทหาร ยิงยิงยิงข้างหน้า open fire open fire ระวังถังระเบิดนะ เอา
ระเบิด
ยังไม่ทันขาดคำโดนระเบิดถังแตกตายซะแล้ว
ในบ้านเคลียร์นะ
เป็นไงเพชรชุบเพื่อน ในบ้านไม่เคลียร์
โอเค
เดี๋ยว
เคลียร์
อย่าแตกแถวนะตามหัวหน้าหมู่มา
ได้
ระวัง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  ตรงตัวประกัน
เคตรง
ใครบาดเจ็บอย่าลืมรักษาบาดแผลด้วยนะเดี๋ยวตายระวังด้วย ระวังตรงขอนไม้นะทุกคน
ผมหาที่แอบก่อน
เราจะขึ้นที่ไปต่อบริเวณเต็นท์ระวังด้วยในเต็นท์อาจมีคนนะหาที่กระบังให้ดี เปิดโล่งมากเลยอันตรายโคตรเลยโอ๊ยโดนแล้ว เลือดไหลบาดเจ็บ help me help me เยี่ยมมาก
เดี๋ยว cover ให้
โอ้
ในเต็นท์เหลือตัวเดียว
ดาว
เฮ้ยเพชรดาวไบอันไปช่วยเพชรด้วยเดี๋ยวพี่ cover ให้ตรงเนี้ย
มาแล้วนายยังไม่เป็นไร
โอเคถ้าตื่นแล้วก็หาที่กำบังก่อนค่อยยิงค่อยไปมั่นใจก่อนค่อยโจมตีตอนนี้เติมเลือดก่อนละกันหลายคนบาดเจ็บหนักมากเอาให้พร้อมแล้วค่อยไปต่อ
เดือดมาก
เดี๋ยว พี่กับแวนเจอร์เวกจะเคลียร์เต็นท์ข้างหน้าเอง เดี๋ยวไบอันกับเพชรมองทางซ้ายไว้ตรงหอคอยอ่ะเห็น sniper มันโดดลงมานี่ใช่ไหม
ได้
โอเครับทราบครับ
คือภารกิจเนี่ยอาจจะลำบากหน่อย แต่ถ้าเราช่วยกันเนี่ย
เคลียร์ให้
มันก็อาจจะผ่านไปได้นะพยายามดูแลกันและกันด้วย ไปต่อไปเจอเวกมา โอเค2เต็นท์เคลียร์แล้วเดี๋ยวขึ้นที่ไปจุดต่อไปพร้อมกับแวนเจอร์เวก
ไป
ตามมาแวนเจอร์เวก ทางซ้ายคนหนึ่งคน2คนเลย
ทางซ้ายเริ่มจะเคลียร์แล้วล่ะ
เป็นไงบ้างซ้ายเคลียร์ไหมในบ้าน
ในบ้านในบ้าน
ในบ้าน เหลือแค่ในบ้านแล้วตอนเนี้ย
มาตรงหน้าโกดังนี้ก็มี
เอาละ ใครกระสุนหมดมาเติมในเต็นท์ก่อนได้นะ
จะหมดแล้ว
โอเค
ในบ้านเคลียร์หมดแล้วล่ะ
เดี๋ยวบ้านเคลียร์ regroup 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 ก่อน regroup ก่อน regroup regroup มา
ไปลงมาที่เต็นท์ลงมาที่เต็นท์
regroup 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 มาตัวประกันก่อน มาเช็คสภาพความพร้อมของตัวเองด้วย แวนเจอร์เวก ปล่อยตัวประกัน อัปเดตสถานะล่าสุดนะตอนนี้ภารกิจเราเสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วก็คือการช่วยเหลือตัวประกันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการตามหากระเป๋าที่บรรจุแร่อะดามันเทียมไว้แต่ตอนนี้โดยรอบเนี่ยอาจจะยังไม่เคลียร์เราต้องเดินตัวท้ายครบก่อนแล้วก็ค่อยหาแร่โอเคนะเดี๋ยวตามมาแล้วกัน
ใช่ใช่
มีคนเรียก airdrop ค่อยว่ากันตามมาตามมาทหารเราจะไปตรวจสอบพื้นที่ให้แน่ใจก่อนจะไปหากระเป๋าไดเมนเทียม อันนี้เป็นที่จอดฮอหลังจากจบภารกิจนี้แล้วเนี่ยพี่มั่นใจว่าพี่ขึ้น2ดาวชัวร์ เราจะเอาเฮลิคอปเตอร์บินกลับแล้วกันทุกคนเข้าใจนะ
เข้าใจ
โอเค
เข้าใจ
มาหน้ายังแดงเลยตอนนี้ ทางจุดนี้เราเห็นจุดจอดฮอที่2พลแม่นปืนไบอันเพชรเวนเจอร์เว็กจัดการเลยมี3คน เอาเลยเอาเลยเอาเลย ได้ไหมได้ไหม
ดาวหนึ่ง
ไบอันเป็นไง
เหลืออีกหนึ่ง
จัดเลยจัดเลย
แตกแตก
คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง
ไปเช็คโกดังให้นะ
เอาละปะเดี๋ยวไบอันไม่เอาโซโล่ตามทีมตามทีม ไอ้ไบอันนี่ติดโซโล่เขาหน้าไม่ให้เล่นละ <laughs> ลาก่อนโดนเตะออกจาก squad
โอ้
ข้าศึกยิงมาระวังนะ
มาแล้ว
โอเค supply drop มาทุกคนรวมกลุ่ม regroup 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 ก่อน
กำลังสะพายมาแล้ว
regroup ก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยคิริโตะ
ตรงโกดัง ในโกดัง ใครมีมุมยิงจัดเลย
อ่ะ รอไว้เดี๋ยวผมอ้อมยิงให้
โอเค
จัดไปหนึ่งแล้ว
โกดัง เสียชีวิต
รอบๆเป็นไงซ้ายขวา
โอเค
เช็คให้ทั่วนะมองให้ดี
ข้างหน้าข้างหน้า โอเค
เอาละ
ตอนนี้เหลือในโกดังแล้วล่ะ
บรรยากาศ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วทุกคน ระวังตัวให้มากเลย ในโกดังระวังนะ
ขโมย
เก็บ supply เก็บ supply รีบๆไปเลยเก็บ supply เติมย้ายพร้อม เติมกระสุนได้พร้อม เราต้องออกจากที่นี่ก่อนมืด กลางคืนอันตราย เติมให้พร้อมนะยา มา
ต้องรีบไป
โอเคเราไปเอา ของก่อนเก็บของเก็บของเก็บเป๋า นี่คือเป้าหมายของเราเลยแหละต้องเอาทุกคนนะ เก็บให้พร้อม คนละอันคนละอัน ไปเมื่อเก็บแล้วเราจะไปขึ้นฮอ พลล่มมาทุกคนเดี๋ยว regroup regroup ก่อนเข้าโกดังเข้าโกดัง
เฮ้ยคนล่ม มา
เข้าโกดังเพื่อความปลอดภัยก่อน พายุมาว่ะตอนนี้ เอาละ standby รอเลยถ้าพลล่มโผล่มายิงมันเลยถ้าเราผ่านจุดนี้ไม่ได้ภารกิจก็ต้องผ่านแน่นอนพี่มั่นใจ 100% จัดมันเลย ตรึงพื้นที่นี้เอาไว้ พลล่มมันมาอย่างเดียวไม่พอนะมันพาพายุมาด้วยเสียงพายุอื้อมากเลยตอนนี้โอ้โห
ตรงเต็นท์ตรงเต็นท์ตรงเต็นท์
เจอจุดไหนยิงไปเลยช่วยกันช่วยกัน ต้องเคลียร์พลล่มก่อนก่อนจะออกไป เราช้าไปก้าวเดียวเองเหรอทหารเอ้ย
เข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้าย
เดินผ่านไปเฉยเลย ไบอันระวัง บาดเจ็บหนักแล้วมั้ง รอก็สึกมาก่อนก็ได้เขายิงใจเย็นใจเย็น เราจะไม่เสียใครไปทั้งนั้นจากภารกิจนี้ เสียงพายุนี่ ดังลั่นมาก ช้าๆนะช้าค่อยๆไปค่อยๆไป
ดูเหมือนจะเคลียร์แล้ว
ยังไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
โอเค โดยรอบเป็นไงบ้าง
ทางเต็นท์
50 นัดนี่มันสะใจจริงๆหลังถังแก๊ส เอาละเราเคลื่อนที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนไปนะเราจะไปจุดจอดฮอ ธงเป็นไงบ้างเช็คธงโอ้เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะธงขึ้น division แล้ว แสดงว่าเราเคลียร์พื้นที่ตรงจุดนี้ได้แล้วครับแบบนี้ก็หมายความว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับผมได้ของมาแล้วนะครับช่วยตัวประกันก็ได้กับฐานถอนกำลังพวกเราผมน่าจะขึ้น2ดาวแล้วนะครับเดี๋ยวลองเรียก Little Bird มาก่อนได้ไหม มาแล้วนี่โอ้โหรอมานาน
ว้าว
ทีนี้เราก็สบายขึ้นเลยฮะทุกคนดีใจไหม
ยอดไปเลยฮะ
<laughs> จะใหญ่พี่หน่อยเดี๋ยววะ
โอ้โหโอ้โหเย่เย่โอ้โห
นั่นคือเสียงดีใจใช่ไหมนะ เอาละใบพัดพร้อมคนพร้อมทุกอย่างพร้อมแล้วเตรียมตัวนำเครื่องออกได้บิน เราบินเหมือนจะฝ่าพายุคุณผู้ชมครับเสียงมันจะแบบว่า อึกระทึกคึกโครมหน่อยตอนนี้ทั้งเสียงฟ้าฝนอากาศนี่มั่วหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวสรุปภารกิจก่อนแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยผ่านอะไรบ้างเราช่วยตัวประกัน1คือเสร็จแล้วแล้วก็ได้กระเป๋าอดามันเทียบมาก็เสร็จแล้วครับตอนนี้ก็เหลือแค่ส่งของให้กับ Item Exchange คือจบภารกิจแบบ Mission Complete ของจริงนะฮะจัดไปเสร็จแล้ว อย่างที่บอกไปตอนต้นทหารอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ของตอบแทนบอกเลยว่าดีทั้งเงินและ EXP <laughs> ถึงแล้วครับ
ไอแวว
ว้าว
เอามีคนโดดเฉยเนี่ยไบอันน่ะโซโล่อ่ะเขาหน้าอดเล่นแน่นอนบอกเลย <laughs> ทำแล้วไม่เหมือนชาวบ้านเขาแตกแถวเหรอเราอ่ะฮะ แตกแถวเหรอ
มันเร็วดี
เร็วดีอ๋อ
มันเร็วดีอ่ะ
โอเคครับเราก็จะส่ง ให้ Item Exchange ครับผม ไปพวกเราส่ง quest
ลูก
จอดจอดจอดมาถึงก็มืดพอดีเลยคุณผู้ชมฮะ มืดพอดีเลย ทุกคนลงมาจากเครื่องอ้าวไบอันหายไปไหนเนี่ย <laughs> ตาย
อยู่นี่อยู่นี่
เหรอ
ไม่ตายมันมีปุ่มให้ warp มาตรงนี้เลย
อ๋อโอเคมาส่ง quest สวัสดี item exchange เรามีของมาขึ้นเงิน ปาบเป็นไงบ้าง เรามีของมาให้ คุณต้องการแน่นอนจัดไป กดอันที่2นะทางขวาได้เงิน300 EXP กับ400เนี่ยโอ้โห ก็ใช้ได้เลยนะเอาจริง
ว้าว
อ่ะ
ว้าว
เรียบร้อยครับ
ไม่ไหวขอนอนแล้วนะ
<laughs> และนี่เลยครับคือภารกิจของเราในวันนี้อาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่เราก็สามารถฟันฝ่าไปได้ด้วยความสามัคคีของคนในทีมนะครับถ้าชอบในเกม Roblox อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามออยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Roblox สำหรับวันนี้ผมกับทีมต้องขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายไปเลยครับขอบคุณมากครับเอาไอ้ไบอันนอนตื่นมาตะเบะก่อน นั่นแหละโบกมือหน่อยนะแจ๋วไปเลยครับผม
เดี๋ยวได้โดดบ่อขี้แน่ไบอัน